ในยุโรปในอเมริกาเนี่ยตอนแรกๆคิดถึงเรื่องพลังงานสะอาด แต่พอจีนทำรถไฟฟ้าส่งมาเนี่ยต้องต่อต้านกันหน่อยแล้วเพราะว่ามันมาแย่งตลาดเนี่ยตอนนี้ตลาดโลกเนี่ยเมื่อรวมแล้วเนี่ยประเทศจีนมาเป็นที่หนึ่งแล้วอเมริกาแน่นอนก็ต้องพยายามที่จะกีดกัน เมื่อประมาณสักสิบกว่าปีมาแล้วเนี่ยทางผู้นำจีนเนี่ยมองเห็นว่าถ้าจะเดินตามหลังพวกยุโรปหรืออเมริกันทำรถสันดาปภายในเนี่ยก็คงจะลำบากนิดหนึ่ง คู่ต่อสู้ก็มีอย่างญี่ปุ่นอย่างเกาหลีอะไรต่างๆเนี่ยซึ่งก็ทำรถสันดาปกันมาเยอะแล้วซึ่ง ผู้นำเขาไม่อยากเป็นผู้ตาม เขาอยากเป็นผู้นำเลย ก็มีความคิดว่าเอ๊ะทำไมไม่กระโดดข้ามเลยล่ะ ไปทำรถไฟฟ้าเลยมีการเรียนรู้โดยตอนนั้นเนี่ยให้อีลอน มัสก์ซึ่งทำรถเทสลาเนี่ยมาสร้างโรงงานผลิตในจีน แล้วก็ผมก็ว่าจีนก็เรียนรู้จากเรื่องนี้นะครับ แล้วก็มีผู้ที่ผลิตรถ EV นี่ออกมาเยอะมากครับใน ห้าหก ปีที่แล้วเนี่ยผมว่ามีไม่ต่ำกว่า ห้าหกร้อย ยี่ห้อซึ่งทางผู้นำประเทศก็มีความรู้สึกว่าเอ๊ะถ้าสนับสนุนแบบนี้ต่อไปเนี่ย แบรนด์ก็จะมีมากขึ้นแล้วก็จะต้องแข่งขันกันในตลาดโลกละ ตรงนี้เนี่ยผู้นำก็เริ่มมีความรู้สึกว่าเอ๊ะหยุดส่งเสริมดีกว่าพึ่งตัวเองรัฐบาลไม่ช่วยละ ตรงนี้เนี่ยก็ทำให้รถ ห้าหกร้อย ยี่ห้อเนี่ยลดลงไปเรื่อยๆจนกระทั่งปัจจุบันเนี่ยผมเชื่อว่ามีอยู่ประมาณสักร้อยกว่ายี่ห้อเห็นจะได้มันก็กลายเป็นว่ารถที่เหลืออยู่เนี่ยก็ยังต้องทำสงครามกันอยู่ดี เพราะว่ามันก็ต้องไปแข่งกันที่ตลาดต่างประเทศละ ตลาดต่างประเทศก็จะมีตลาดอเมริกาตลาดยุโรปรถจีนก็ทะลักไปเยอะแยะเลยส่วนยุโรปกลางอย่างเช่นเยอรมันอย่างเช่นฝรั่งเศสหรือว่าอิตาลีพวกนี้เนี่ยยังพึ่งพาการ ผลิตรถยนต์เป็นอุตสาหกรรมของประเทศอยู่ประเทศเหล่านี้เนี่ยก็ยังไม่ต้องการที่จะเปลี่ยนจากสันดาปภายในเนี่ยเป็นไฟฟ้าอย่างรวดเร็วเพราะมันจะทำให้โรงงานที่เมื่อก่อนเคยผลิตชิ้นส่วนสันดาปภายในในชิ้นส่วนประมาณ สามหมื่น สี่หมื่น ชิ้นพอมาเป็นรถไฟฟ้าเหลือพันกว่าชิ้นเท่านั้นเอง ตรงนี้นี่ก็จะเป็นอุตสาหกรรมที่อาจจะต้องล่มสลายไปเลยหลายประเทศก็ไม่เห็นด้วยประเทศอย่างเยอรมันก็ไปส่งเสริมให้ใช้น้ำมัน e-fuels ตอนนี้ในประเทศไทยซึ่งคนที่นิยมรถไฟฟ้าเนี่ยก็มีมากขึ้นเรื่อยๆ รถไฟฟ้าที่มาจากจีนก็มีโรงงานจะมีการประกอบในประเทศหรือไม่มีก็ตามเนี่ยแต่ว่าเวลานำเข้ามาก็ได้ส่วนลดให้กับโรงงานด้วยหรือเอาไปลดให้กับผู้ใช้ด้วย ตรงนี้เนี่ยมันก็เป็นการส่งเสริมเพราะฉะนั้นบ้านเราก็เติบโตสูงมากเลยตลาดโตขึ้นอย่างเหมือนไร้ขอบเขตเลยนะฮะแต่มันไม่มีตลาดไหนหรอกครับที่โตแล้วไม่มีหยุดนิ่งถึงจุดหนึ่งมันอาจจะต้องถึงจุดที่ว่าชะลอตัวลงครับ ในยุโรปในอเมริกาเนี่ยตอนแรกๆคิดถึงเรื่องพลังงานสะอาด แต่พอจีนทำรถไฟฟ้าส่งมาเนี่ยมันก็ต้อง <laughs> ต้องต่อต้านกันหน่อยแล้วเพราะว่ามันมาแย่งตลาดเนี่ยตอนนี้ตลาดโลกเนี่ยเมื่อรวมแล้วเนี่ยประเทศจีนมาเป็นที่หนึ่งแล้วอเมริกาแน่นอนก็ต้องพยายามที่จะกีดกัน ออกเป็นกฎหมายต้องดูละสินค้าที่มาจากจีนต้องมีการตรวจสอบร้อยแปดพันเก้าในยุโรปก็เช่นเดียวกันนะครับมีการตั้งข้อสงสัยว่าได้กำจัดมลพิษหรือว่าเชื้อราในรถหมดไหมรถบางยี่ห้อของจีนเนี่ยตอนนี้ก็เห็นว่าจอดคาอยู่ในด่านเยอะเลยนะครับเพราะว่ายังตรวจสอบไม่ได้ว่าได้กำจัดเชื้อราหมดไปหรือเปล่านะครับ ตรงนี้เนี่ยมันก็เป็นมาตรการที่เขาต้องมีต่อต้านเพื่อที่จะหยุดยั้งไม่ให้รถจีนเนี่ยทะลักเข้ามามากเกินไปถ้ามองในแง่ของข้อเท็จจริงแล้วเนี่ย มันก็ไม่ควรจะเป็นเรื่องต่อต้านนะครับก็ควรจะส่งเสริมเหมือนกันแต่อย่างว่าครับส่งเสริมมากไม่ได้เพราะส่งเสริมมากอุตสาหกรรมในประเทศตัวเองก็จะเสีย ถ้าโลกสะอาดเนี่ยแน่นอนการได้มาซึ่งไฟฟ้าเนี่ยมันอาจจะไม่สะอาด ร้อยเปอร์เซ็นต์ สำหรับคนที่ยังต้องเผาพลังงานเพื่อจะได้พลังงานไฟฟ้ามาอย่างเช่นประเทศไทยเราเนี่ยเรายังต้องเผาถ่านหิน ยังต้องเผาน้ำมันดีเซลเพื่อจะได้ไฟฟ้ามามันก็คือเปลี่ยนที่สกปรก <laughs> เอาไปไว้ตรงที่โรงงานทางไฟฟ้า แต่เอาเมืองซึ่งเป็นที่วิ่งของรถไฟฟ้าเนี่ยเป็นที่สะอาด มันก็ยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์อย่างนอร์เวย์ฟินแลนด์สวีเดนเนี่ยพวกนี้เขาได้พลังงานมาจากลมได้มาจากน้ำได้มาจากแสงอาทิตย์ส่วนนี้เป็นส่วนที่เป็นพลังงานสะอาดอยู่แล้วเพราะฉะนั้นการที่ใช้รถไฟฟ้าก็เป็นอะไรที่หนุนให้ใช้พลังงานสะอาดกับรถยนต์ที่สะอาดด้วย ถ้าทางยุโรปกับทางอเมริกาเขาไม่ส่งเสริมนะครับและทำให้รถจีนขายน้อยลงเนี่ยแน่นอนไอ้ประมาณร้อยบริษัทที่เหลืออยู่ตอนนี้เนี่ย ก็ต้องมาเน้น เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ล่ะไล่ตั้งแต่อินโดนีเซียมาสิงคโปร์มามาเลเซียมาประเทศไทยเวียดนามลาวอะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยผมว่าประเทศไทยเราก็ยังมีสิทธิ์ที่จะเป็นผู้ประกอบอยู่ ถ้าสมมุติเขามองเห็นว่ารถที่วิ่งทางนี้เนี่ยมาจากประเทศไทยมันง่ายกว่าต้นทุนถูกกว่าคือตอนนี้ประเทศไทยเรานโยบายที่รัฐบาลกำหนดไว้เนี่ยผมว่าถูกต้องแล้วที่เรียกว่าเราส่งเสริมน้อยลงและก็จะค่อยๆน้อยลงไปเรื่อยๆจนกระทั่งไม่ส่งเสริมเราจะถือนโยบายว่าอะไรก็ตามที่เราคิดว่ามันไปได้ด้วยตัวของมันเองแล้วเนี่ยรัฐบาลก็ไม่ต้องส่งเสริมมากแล้วก็ต่อไปเนี่ยไอ้ภาษีที่เราเก็บน้อยลงเนี่ยของรถที่มาจากประเทศจีนเหล่านี้นะครับเพราะเรามีข้อตกลงเรื่อง ศูนย์เปอร์เซ็นต์ กันอยู่ตรงนี้เนี่ยมันก็ทำให้เราเสียเปรียบอยู่พอสมควรแล้วก็การที่เราไปลดราคา ค่าวิ่งบนถนนให้กับรถไฟฟ้าเนี่ยก็เท่ากับว่าตอนนี้คนที่ใช้รถสันดาปภายในเนี่ยก็เป็นผู้จ่ายแทน สิ่งที่เราเสียเปรียบมากๆเลยก็คือเรื่องภาษีสัมปทานมิตร ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ที่เราให้กับจีนเนี่ย ญี่ปุ่นก็ขอด้วย เกาหลีก็ขอด้วย ยุโรปก็ขอด้วย มันก็เลยเนี่ยต้องทำให้เราลดหมดเลย พอลดหมดเนี่ยภาษีถนนมันก็หายไป ภาษีที่เราจะก่อสร้างหรือว่าซ่อมถนนเนี่ยมันก็กลายเป็นว่าคนที่ใช้รถสันดาป ต้องเป็นคนที่ออกให้ อันนี้ก็ไม่ค่อยเป็นธรรมครับ